สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปวิดีโอนี่เราจะพามาขุดไข่ตั๊กแตนอีกแล้วจ้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่2เนาะค่ะที่เราถ่ายคลิปวิดีโอลงในการขุดไข่ค่ะ ก็คือเป็นคอกตั๊กแตนคอกที่2ของเราค่ะ จากล็อตที่แล้วที่เพิ่นไข่ให้เรานะคะ อันนี้ก็คือเราเลี้ยงเพิ่นใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่แต่โตเต็มวัยแล้วจ้า แล้วก็เพิ่นก็ไข่ให้เราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาขุดไข่ไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวนุก็กำลังขุดอยู่จ้าพี่น้อง
ไข่ก็บ่เห็นเลย
เดี๋ยวจะพาไปเมืองจ้า
มันในพวกเนี่ย แต่ว่าอันกระซอนมันถี่พูดว่ะ
เกิดปัญหามาอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่าวนุบอกว่ากระช้อนนะคะ กระช้อนสิ
ตะแกรงอะ
ตะแกรงตัวนี้ค่ะพี่น้องที่ใส่ตักทรายอยู่นี่ ก็คือที่เกินไปจ้าพี่น้อง
ถี่เกินไป นี่
เอาขึ้นมาทางพี่ให้พี่น้องบางน้ำ นะคะพี่น้องเห็นบ่
เป็นแบบนี้ แต่ยังบ่หลายรอบแรกผมบ่ได้ขายเลยเด้
<laughs> มีคนจองไว้แล้วค่ะพี่น้อง ก็คือ เราจะขายให้ลูกค้าก่อนเนาะขายก่อนเดี๋ยวอันที่เหลือที่ไข่ที่บ่ได้เป็นฝักงามนะคะ
ขายตัวเลยครับ ขายตัวขายตัวขายเลย
เราคงจะเอามา เลี้ยงเพิ่นค่ะ เลี้ยงโตเพิ่นไปนำค่ะพี่น้อง
พุดมันเนี่ย
ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็คือก็ดีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เราก็เลี้ยงขายเป็นไข่หรือว่าเป็นโตนำก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่อันสะดวกกันเนาะค่ะพี่น้อง
เพื่อออกเลย
ของเรานี่ก็คือจะเลี้ยงขาย ล็อตนี้ก็คือจะขายไข่นำ แต่ว่าล็อตหน้าจะเป็นขายโตค่ะพี่น้อง จะขายโตนำจ้ะ
ขายตัว
ขายตัวจ้ะพี่น้อง
ถ้ามันได้พอรถเนี้ยมันได้พอแล้วผมก็เอาไปเลย แต่ว่าผมว่ามันขายหลายเสมอนะผมมาเช็คดูก่อน
อันนี้ก็คือพวกเราก็ยังบ่รู้เด้อค่ะว่าเพิ่นไข่หลายส่ำใดค่ะ หลายปานใด ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยค่ะนี่
ขุดมันแบบนี้เลยเอามันมือละมันเป็น
เราเอาไข่
ตะแกรง
บ่แม่นค่ะ เว้าผิด เราเอาทรายลงแบบธรรมชาติเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่กระบะไว้เพิ่นเด้อค่ะ เอาลงไว้นำพื้นจั่งซี้เลยค่ะ เฮ็ดให้คือจั่งธรรมชาติที่สุดนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นน่ะ ตั๊กแตนน่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นไข่ลงไปในดินลึกๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ต้องใส่ทรายหลายๆเลยค่ะ
เล็กเป็นท่อนเลยสวยงาม
จากประสบการณ์รอบแรกของเรา เราใส่ทรายหน่อยค่ะพี่น้อง รอบนี้เราก็เลยไปขนเอาทรายมาใส่หลายกว่าเก่าค่ะ จากคลิปที่เราลงไปละค่ะ พากันไปขนเอาทรายมา หลายกว่าเก่าเลยค่ะพี่น้อง เอาไว้เพิ่นไข่ค่ะ
โอเค
แล้วคอกหน้าเราก็จะไปทำคอกอยู่กลางแจ้งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีวิธีการให้เบิ่งอยู่ค่ะ การทำคอกกลางแจ้งค่ะ แต่ก็ขุดไข่รอบนี้ก่อนเนาะค่ะ จะไปเลี้ยงเพิ่นอยู่กลางแจ้งแล้วค่ะรอบหน้า เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยค่ะพี่น้อง มีความอับชื้นค่ะ นี่แหละค่ะ คือปัญหาในการเลี้ยงตั๊กแตน
ตายหลายฮะ
เพิ่นตายหลายค่ะพี่น้อง หน้าฝนเราเลี้ยงไว้อยู่ในที่ร่มเนาะค่ะ
ชื้น
เพิ่นอับชื้นค่ะ ขนาดเราทำความสะอาดคอกทุกมื้อค่ะ
เดี๋ยวผม
แต่ก็ยังประสบปัญหากับว่า
กลับมาพุ่นละ
ตั๊กแตนเราตายค่ะพี่น้อง
กลับมาจากบ้านผมจะให้มันใหม่
ก็เลยว่าตัดสินใจกันว่า จะอนุบาลตัวน้อยที่เพิ่นฟักออกมาอยู่ในร่มเนาะค่ะ แล้วโตใหญ่อะถ้าเพิ่นแข็งแรงแล้วจะเอาไปเลี้ยงกลางแจ้งค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของเพิ่นแล้วเพิ่นมักอยู่กลางแจ้งเนาะค่ะ อยู่มักแดดจั่งซี้นะแหมค่ะ ยามเราหญ้าไปวางไว้หม้องแดดส่องเนี่ยเพิ่นจะมักมากินเนาะค่ะพี่น้อง
มันหลอดเลย
ตอนนี้บ่าวนุก็ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ มาเบิ่งผลลัพธ์อีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ไม่ได้หลายคนเดิน
ให้บ่าวนุขุดไปก่อนจ้ะ บ่าวนุบอกว่าถ้ารอบนี้ได้ประมาณ1 กิโลเพิ่นจะพอละค่ะ จะเอาไข่ไว้1 กิโลค่ะ พี่น้องเอาไว้เลี้ยงต่อไป เพราะว่ามีแม่ค้ามาสั่งไว้ค่ะพี่น้อง สั่งโตไว้ค่ะ
ตอนนี้ 4 กิโล
เพราะเดี๋ยว ประมาณ4 กิโลเนาะ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งอัน3 กิโลพู้นเด้
เป็น7 กิโลบ่รู้ว่าตั๊กแตนเขาจะเพียงพอบ่
สิพอบ่
<laughs> เพราะว่าเพิ่นตายหลายคือกันจ้ารอบนี้
ไว้ป่ะตัวนี้
จ้ะ โอเค
ไว้ป่ะแต่ว่าแต่
อันนี้ก็คือขุดไปก่อนขุดไปก่อนเนาะอ่ะขุดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
เอาไป เกี่ยวนี่
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ขุดมาใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึงจ้า
นี่
โอเค
รอบแรกที่บ่หลายปานใด
รอบนี้ก็
รอบแรกบ่ได้หลายรอบสองสิได้หลายครับรอบสอง
ค่ะ รู้สึกว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่จ้าพี่น้อง
เนี่ยบอกตรงตามที่น่าพอใจ
ค่ะน่าจะมีขุดอีกรอบนึงจ้ะเดี๋ยวรอบนี้ขุดให้
ไว้อีกรอบหนึ่ง
เสร็จซะก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งผลลัพธ์ว่าเราได้หลายบ่เนาะจ้ะ นี่บ่าวนุกับขุดไปก่อนจ้า ใกล้เสร็จแล้วเด้อจ้า
ลองน้ำพัน มันก็ได้นะ มันไข่อันนั้นอยู่ในแคมแคนนี่คือไข่สั้น เพราะว่าไอ้ ดินทรายเขามันต่ำมันสั้น มันก็หลังนะ เต็ม
ใกล้จะเบิดก็คือได้หลายอยู่เนาะค่ะนี่
ก็เบิดซ้ำทั้งหลายก็เอาอีก
<laughs> หลายอยู่หลายหลอดอยู่เด้อค่ะนี่
ไก่สีค้ำเนาะ พอมันมาไข่เสือ
จะหมดแล้วจ้า
ไม่ได้มันหลอดมัน แต่มัน หลอดน้อยมันทำได้ หลอดน้อย ดิน ต่ำเนาะ ต่ำหลอดงาม เรียบร้อย
หมดแล้วจ้าพี่น้อง ก็เดี๋ยว จะเฮ็ดดินไว้คือเก่าจ้ะจะเฮ็ดดินทรายไว้คือเก่าไว้เพิ่นไข่อีกรอบหนึ่งจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้าตอนนี้ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนจ้าพี่น้องฮ้อน ฮ้อนเอาขี้ดินออกให้เหลือแต่ไข่จ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ตอนนี้ก็เฮ็ดทรายค่ะพี่น้อง เฮ็ดทรายไว้คือเก่าจ้า เฮ็ดให้ไว้คือเก่าให้คือธรรมชาตินี่แหละค่ะเอามาให้เพิ่นไข่อีกรอบหนึ่งจ้าพี่น้อง ค่ะ พอเราเฮ็ดทรายไว้คือเก่าแล้วเราก็ต้องมา พรมน้ำให้ทั่วเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าตั๊กแตนน่ะถ้าดินบ่ชุ่มน่ะเพิ่นจะบ่ไข่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ
ชุ่มชื้น
เฮ็ดไว้จั่งซี้เลย ให้ชุ่มชื้นเลยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไข่ตั๊กแตนที่เราได้กันเด้อ พอเราได้ไข่ตั๊กแตนมาแล้วเราก็ต้องมาร่อนดินออกซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เอาแต่ไข่ล้วนๆนะ
จะเอาแต่ไข่ล้วนๆไว้ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ไข่มันเนี่ย
ค่ะ จะพามาดูไข่ตั๊กแตนที่เราได้กันจ้าพี่น้อง รอบนี้ไข่ตั๊กแตนของเราได้ประมาณ 4-5 ขีดจ้ะเป้าหมายของเราก็คือ1 กิโลกรัมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขุดอีกรอบนึงค่ะพี่น้องนี่ก็คือไข่ตั๊กแตนที่เราได้นะคะแป๊บหนึ่งเด้อโฟกัสนะ
งามปานใด
โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
ที่ได้ไข่มัน ละ